สวัสดีครับ วันนี้ขออ่าน หนังสือให้ฟังในบทสรุปเรื่องความลับ เกี่ยวกับเรื่องการดึงดูดเงิน ในหนังสือ The Secret ครับ เรื่องนี้ ท่านก็พิจารณากันเอาเองนะครับ ผม จะ อ่านให้ฟัง แต่ก็จะเสนอความคิด อะไรบางอย่าง ให้ได้ครับ ท่านบอกอย่างนี้ครับ เมื่ออยากดึงดูดเงินฮะ ก็ต้องรวมศูนย์ความคิดไปที่ความมั่งมี คุณไม่มีทางได้เงินเพิ่มเข้ามาในชีวิต ถ้าคิดถึงแต่ ความอัตคัดขัดสนเงินทอง โอเค อันนี้ไว้ก่อนนะครับ อีกข้อหนึ่งท่านบอกว่าวิธีที่ช่วย ได้มากเลยก็คือการ สร้างจินตนาการ และเชื่อได้ว่าคุณมีเงินเท่าที่ต้องการแล้วนะครับ ท่านบอกว่าให้ลองเล่นเกมแสดงบท คนมั่งคั่งร่ำรวย อันนี้แสดงยังไงก็ท่านก็ไปเล่นดูเองนะครับ แล้วคุณจะรู้สึก กับเงินทองทองดีขึ้น เมื่อคุณรู้สึกดีขึ้นแล้ว อะไรอะไรดีๆก็จะหลั่งไหลเข้ามาหา ชีวิตคุณมากขึ้น ท่านบอกแบบนี้นะ อีกข้อหนึ่งท่านบอกงี้ รู้สึกมีความสุข ตั้งแต่บัดนี้ นี่คือทางลัดสุดๆเลยที่จะชักนำเงินทองเข้ามา ในชีวิตคุณ อีกข้อหนึ่งท่านบอกงี้ ตั้งใจมองดูสิ่งที่คุณชอบและก็บอกกับตัวเองว่า ฉันมีเงินซื้อ ฉันซื้อมันได้ แล้ววิธีคิดของคุณก็จะเปลี่ยนไป คุณจะเริ่มรู้สึกดีขึ้นกับเรื่องเงินเงินทองทอง อีกข้อหนึ่งท่านบอกว่าให้เงินไปเพื่อจะได้รับเงินเข้ามาในชีวิตมากขึ้น เมื่อคุณใจกว้างเรื่องเงินของ เรื่องขอโทษเมื่อคุณใจกว้างเรื่องเงินทองทองนะครับ แล้วรู้สึก ที่ จะได้แบ่งปันเงินของคุณนั้นออกไปให้ผู้อื่น คุณกำลังประกาศว่าคุณมีเยอะแล้ว อีกข้อหนึ่งท่านบอกว่า ให้นึกสร้างภาพ ว่ามีเงินเข้ามาในบัญชีคุณ นะครับ อีกข้อหนึ่งท่านบอกว่าปรับสมดุลความคิดไปที่ความมั่งมีสีสุข คิดถึงแต่เรื่องที่มั่งคั่งร่ำรวย อันนี้คือเคล็ดลับที่เขาบอกครับ ส่วนในทางที่ผมแนะนำว่าที่เหมือนกันก็คือการให้ ผมเคยแนะนำคนที่ หลายๆคนที่ผมรู้จักนะครับแนะนำให้เขาเนี่ยให้เงินพ่อกับแม่ สำคัญมากที่สุดเลยให้เงินพ่อเงินแม่ พ่อแม่เปรียบเหมือนพระอรหันต์ ของตัวลูกๆเลยเพราะฉะนั้นให้เงินพ่อให้เงินแม่สำคัญที่สุด ชีวิตจะรุ่งเรืองครับ คุณไปดูได้เลยครับ ไปดูได้เลยคนที่ให้เงินพ่อแม่เจริญรุ่งเรือง ทุกคนครับ อันนี้จริงเท็จไม่ทราบนะไปพิจารณาพิสูจน์เอาเอง ถึงบอกอย่างนี้แล้ว คุณจะเชื่อก็ได้ไม่เชื่อก็ได้นะครับก็สุดแท้แต่คุณ ไอ้เรื่องที่หลายคนที่ว่า มีข้อสงสัยว่าเอ๊ะทำไมถ้าเกิดเราก็มันอัตคัดขัดสนจริงๆนี่แต่ทำไม จะต้องไป คิดถึงความมั่งคั่งมันเป็นไปไม่ได้ ก็ในทางนี้เขาบอกแล้วไงครับว่าให้คิดถึงทางที่มั่งคั่งมั่งมีให้รู้สึกดีกับเงิน ถึงแม้วันนี้เราอัตคัดขัดสนบางคนนะฮะ เมื่ออัตคัดขัดสนก็ยังอัตคัดขัดสนอยู่ดี เราไปนึกถึงสิ่งที่มั่งมีกันดีกว่า อย่างเงี้ยจะเป็นข้อ เปลี่ยนแปลงความคิดและใช้จินตนาการให้มีความรู้สึกดีๆ และที่ผมแนะนำก็คือว่าให้รู้สึกขอบคุณในสิ่งที่คุณมี อะไรเท่าไหนก็ขอบคุณเท่านั้นให้รู้สึกดีสำนึกคุณเท่านั้น อันนี้ก็จะเป็นจุดที่จะทำให้คุณมั่งมี แต่การให้ออกไปการให้ทานออกไปเนี่ยเป็นเรื่องที่ดีแน่แต่ให้เงินกับพ่อแม่นี้ดีแน่ๆชัวร์ๆครับสำหรับวันนี้จบเพียงเท่านี้ขอให้ทุกท่าน อย่าลืมกดติดตามหรือแชร์ให้เพื่อนๆด้วยนะครับขอให้ทุกคนโชคดีครับมีเงินใช้มากมายครับสวัสดีครับ